สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน พรอมโยธิน English Program แปด รุ่น เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็วันนี้ก็บรรยากาศภายในงานตอนนี้ก็ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะก็ยังไม่เรียบร้อยกันครับซาวยังเซตกันอยู่เลย
มีใครบางคนให้คำนิยา ม ว่ารักคือความทุกข์
ยังถ่ายรูปเล่นกันอยู่เลยนะครับ
แตกต่างกับฉันที่มอง
ถ่ายเล่นจนจนจนเมมจะหมดแล้วก็ยังไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะฮะ
ว่ารักคือความสุขอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางท
บอยแบนด์กลุ่มนี้เป็นไงีฮะ
นะครับ
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
อ๋อจริง ๆวันวันนี้แต่งธรรมดาครับกะให้หล่อน้อยกว่านี้หน่อยมันได้แค่นี้จริงๆครับได้หล่อน้อยแค่นี้ครับ
อาจจะต้องผิดหวัง ก็ไม่เป็นไร
ก็เต็มที่แล้วครับ
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ
คือหนูไม่อยากจะว่าเพื่อนนะคะ
ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ
มัน vegas ยังไงคะ
รักคือความสุขที่
หรือว่าเป็นคนจีนที่อยู่ใน vegas หรือว่ายังไง
ยิ่งใหญ่
ก็เอาหมวยเข้า vegas ไงคะ
และมี
เอาหมวยเข้า vegas เลยคะมีความคิดมีไอเดีย
ความหมายมากมายจริงๆความพยายามที่ทำเพื่อเธอ
โอเค
จะขอทำต่อไป
อ๋อชุดนี้นะคะเช่าหลังพาต้าเจ็ดร้อยค่ะ
แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา
ชัดเจนไหมคะของแพงไม่จำเป็นต้องดีเสมอไปค่ะ เจ็ดร้อยก็สวยได้
ก็ชื่นใจ
จริงค่ะ ถูกต้อง
หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายแต่ที่ต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ